สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาสอนทำผม โดยมีตัวช่วยคือ Lesasha Jumbo Curl ค่ะ ก็คือแบบปอชอบตัวนี้มาก เพราะว่ามันได้ลอนขนาดใหญ่ คือมันจะไม่ได้เป็นลอนแบบเล็กๆเล็กๆ เหมือนแบบลอนคุณป้าที่แบบเขาชอบม้วนกันนะคะ ก็คือแบบอันนี้คือตัวจริงของมัน มันแบบคุณสมบัติพิเศษคือมันจะมีที่หนีบอะค่ะ ให้มันแบบเราไม่ต้องไปจับให้แบบความร้อนมันลวกมือของเรา ก็คือ อ่า เวลาใช้นะคะ ก็คือกดปุ่มนี้ค่ะ ค้างไว้ นี่ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราต้องการความร้อนมากๆ เพื่อแบบให้ผมมันอยู่ทรงทั้งวันนะคะ ถ้ากดเครื่องหมายบวกเนี่ยค่ะ ขึ้นไป วันนี้เปาจะใช้ สองร้อย องศาจะทำให้ดูค่ะ ให้แบบว่าผมมันอยู่ทั้งวันนะคะ ก็รอจนกว่า Lady จะหยุดกระพริบค่ะ อันนั้นจะพร้อมใช้งาน งั้นเราไปทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ของการแบบว่าจะม้วนลอนผม เราก็ต้องใช้หวีนะคะ หวีผมของเราแบบว่าให้มันไม่พันกันนะคะ ไม่ติดกัน ก็หวีไปค่ะ อ่ะ เราหวีเสร็จแล้ว ก่อนทำผม เวลาก่อนทำผมก่อนทำความร้อน พอใช้ตัวนี้ค่ะ ก็คือ Lolland Z Cool Curling Defining Hair Mousse ค่ะ ก็คือมันเป็นตัวช่วยในการให้ลอนมันอยู่ทรง แล้วก็เป็นมูสที่แบบว่าทำให้แบบผมมันแข็งขึ้นนิดนึงอะค่ะ ให้แบบว่าให้ลอนมันแบบว่าอยู่ได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็อันนี้มันเป็น heat protecting ก็คือแบบมันสามารถกันความร้อนได้รู้สึกว่าจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะต่อไปเราจะมาแบ่งชั้นผมค่ะ เพราะว่าเปาเป็นคนผมหนา แต่เป็นคนผมเส้นเล็ก ก็เลยแบ่งแค่สองชั้นพอค่ะ อ่ะ ตอนนี้ Lesasha Jumbo Curl ของเราคือพร้อมใช้งานแล้วค่ะ คือ Lady มันอยู่เฉยๆแล้วค่ะ ก็คือความร้อน สองร้อย องศาที่เราตั้งไว้คือมันใช้ได้แล้วค่ะ ก็จับขึ้นมา แล้วก็ อ่า ใส่เข้าไป เอาให้มันถึงปลายค่ะ หมุนเลย รอค่ะ ค่ะ ก็พอได้ม้วนผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้ก็รอให้มันเย็นลงนะคะ แล้วเวลาจะปิดเครื่องค่ะ ก็ปิดที่เดิมเหมือนตอนเปิดอะค่ะ ปิดไปแล้วก็จอ แอล อี ดี นี้มันก็จะดับลง แล้วก็ เอาอันนี้ไปพักไว้ที่อื่นค่ะ อย่าไปเหยียบอย่าไปโดนนะคะ ก็จะมาถึงการสไตลิ่งผมนะคะ ก็คือตอนแรกมันเป็นลอนๆอยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้มันเป็นลอนๆแบบ มันเกลียวเกินไปค่ะ เราก็ใช้วิธีเขย่ามันค่ะ เขย่าให้ผมมันพองค่ะ เพราะเวลาบางคนเข้าใจผิดนะคะ คือไปไปสางมันใช้หวีหวีมัน ลอนมันจะคลายเร็วค่ะ แล้วคือมันจะไม่อยู่ทั้งวัน ก็คือทริคของปอคือให้เขย่า เขย่านะคะ เขย่า